The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
ลูกเข้าวัดเมื่อปี 2538 แต่มีพี่สาวและหลานสาวเป็นกัลยาณมิตรให้ ครอบครัวของหลานสาวเป็นครอบครัวธรรมกาย ที่รักและศรัทธาในพระเดชพระคุณหลวงพ่อมากๆทำบุญทุกๆโครงการบุญเป็นประธานรองหลายงานบุญใหญ่ ทำให้ลูกรู้สึกทึ่งในความทุ่มเทสร้างบุญของครอบครัวนี้อย่างมาก ครั้งหนึ่งลูกได้ขึ้นไปปฏิบัติธรรมที่ อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย ตอนนั้นลูกยังรักสวยรักงามอยู่ แม้ว่าจะถือศีลแปด แต่ลูกก็ได้ นำเครื่องสำอางไปด้วยค่ะ แต่ที่นี้พอกลับจากนั่งสมาธิมาถึงที่พักนะสิคะ แล้วก็ว่าดินสอเขียนคิ้วถูกหัก และเครื่องสำอางชิ้นอื่นๆถูกละเลงเหมือนมีคนมาเล่น ทั้งๆที่ไม่มีใครเข้ามาในห้องได้เลย เขาล็อกห้องไว้ ถามเจ้าหน้าที่ก็ได้คำตอบว่า รุ่นก่อนก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกัน แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นฝีมือของคุณแคแสด ที่คอยมาทำหน้าที่กัลยาณมิตรให้นักปฏิบัติธรรมสำรวมในศีลหรือไม่ ลูกก็ค่อยเข้าใจในการสร้างบารมีมากขึ้นเรื่อยๆมาวัดเกือบทุกอาทิตย์กับครอบครัวพี่สาว จนสามีของลูกรู้สึกไม่พอใจ เขาพูดจาไม่เข้าหูลูกหลายครั้ง จนบางครั้งลูกก็สวนกลับไปว่า ปากหรือนี่ที่พูด ขัดขวางคนทำบุญนะรู้ไหมมันบาปแค่ไหน ให้ไปลองตรองมาดูสิ คิดเอาเอง สามีของลูกอายุมากกว่าลูกหนึ่งรอบนะ เป็นคนเจ้าชู้มาก ลูกมาอยู่กับเขาตั้งแต่ลูกอายุ17 ปี แต่ถึงแม้ตัวลูกยังสาวและสวยอยู่ แล้วก็รักเขามาก แต่เขาก็ ยังพาผู้หญิงมาที่บ้านไม่ซ้ำหน้า ลูกเจออย่างนี้เขากับ ถึงกับแค้น ถึงจะแค้นอย่างไรลูกก็ต้องอดทน รักษาครอบครัวไว้ให้ลูกๆได้พักพิง แต่ถึงอย่างไรเขาก็ยังเลี้ยงดูลูกไม่ได้ทิ้งขว้าง ปี 2540 สามีลูกก็ได้ซื้อที่ดินติดถนนชยางกูลที่จังหวัดอุบล ที่ดินผืนนี้ลูกรักมากเราปลูกบ้านไว้หลังหนึ่ง สามีลูกก็ไปไปมามาเพราะต้องมาดูแลธุรกิจของเขาที่ย่านนี้เป็นประจำมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นที่นี่บ่อยครั้ง สามีมักจะเห็นชาย รูปร่างสูงใหญ่ ตัวดำ ไม่ใส่เสื้อ นุ่งโจงกระเบนสีแดง มือถือดาบทั้งสองข้าง นั่งทะมึงถึงอยู่ ในช่วงเวลาตีหนึ่งตีสองเป็นประจำ เป็นเวลาของเขา บางครั้งตู้เสื้อผ้า ก็มีเสียงปิดเปิดแทบทั้งคืน ในห้องน้ำไม่มีลมเข้า ก็มีเสียงขันตกบ้าง เสียงทุบประตูดังๆบ้าง ลูกเคยพาญาติที่เป็นร่างทรงไปทำพิธีเชิญเจ้าที่บริเวณนั้นมาพูดคุยกันสิ ให้มันรู้เรื่องรู้ราวว่า จะเอากันยังไง ท่านก็บอกว่าท่านชื่อพญาหงสุวรรณ หงทอง เกิดในสมัยรัชกาลที่ 4เป็นคนจังหวัดราชบุรี ถูกลูกธนูยิงตาย ศพถูกฝังไว้ตรงบริเวณที่ตั้งศาลทรงไทยนี่แหละ ไม่ได้พูดคุยกับมนุษย์มานานแล้ว และบริเวณที่ตั้งศาลที่นี่ ก็เป็นที่เก็บสมบัติโบราณด้วย เราก็ถามร่างทรงว่า จะให้ขุดศพขึ้นมาเผาได้ไหม ร่างทรงตอบว่ายังไม่ถึงเวลา เราจึงสร้างองค์พระประจำตัวให้ท่านหนึ่งองค์ ลูกมีลูก6 คน คุณ คนโตเป็นชายอายุ ย่างเข้า45 ปีแล้ว ช่วงหลังๆที่ลูกไม่ได้มาวัดพร้อมกับญาติ ลูกชายก็จะทำหน้าที่มาส่งลูกที่วัด แต่ไม่เคยได้ร่วมพิธีกรรมใดๆของวัดเลย แต่เวลามีเงินก็จะร่วมบุญมาตลอด เขายังเป็นโสด อายุ45แล้วนะ เวลาใครถามว่าทำไมไม่แต่งงาน เขาบอกว่าสงสารแม่ อยากดูแลแม่ เดือนกุมภาพันธ์ 2549ในระหว่างที่ลูกชายคนโตและเพื่อนอีก10คน ขับรถมอเตอร์ไซค์ chopper มุ่งหน้าสู่แก่งคุดคู้จังหวัดเลย ปกติเวลาขบวน chopper จะไปไหน จะมีรถตำรวจนำขบวน แต่เที่ยวนี้ไปกันตามลำพัง พอถึงอำเภอหินกองจังหวัดสระบุรี มีรถจักรยานยนต์ของชาวไร่นะครับตัดแซงหน้าขึ้นมา รถของลูกชายอยู่คันหน้าสุดหักหลบล้มลงไปข้างทาง แฮนด์รถข้างขวาหักทิ่มเข้าไปในปากข้างซ้าย กระแทกก้านสมองต้องผ่าตัด7 ชั่วโมง และพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาล อยู่นานทีเดียวทั้งที่ดูอาการแล้วใครๆก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มีแต่ปาฏิหาริย์เท่านั้นแหละที่จะทำให้ลูกชายฟื้นขึ้นได้ แล้วก็พยายามสร้างบุญเสาแก้วจารึกชื่อให้เขา ทำบุญองค์พระเพิ่มให้อีก2 องค์ ไปถวายภัตตาหารทำบุญสังฆทานที่วัดปล่อยสัตว์ปล่อยปลาปล่อยโค ทำทุกอย่างเพื่อเอาบุญมาช่วยลูกชายเขาได้มีชีวิตอยู่กับเราไปนานๆลูกก็คอยเรียกคอยบอกเขาว่า แม่ได้ทำบุญอะไรให้ลูกบ้าง แต่เขาไม่มีอาการตอบรับเลย เขาอยู่อีกไม่ถึงเดือนก็จากพวกเราไปอย่างสงบ ลูกพยายามทำบุญให้ลูกชายทำบุญเลี้ยงพระ 10,000 วัด ทำบุญสุขภิมานโคมไฟบุญบันไดขาขึ้น ด้วยความคิดถึงเขามากที่สุด ชายนั้นไม่เคยมาเข้าฝันลูกเลย ทั้งที่เรารักกันมาก แต่พ่อเขาทั้งที่ดีกันบ้างผิดใจกันบ้าง ยังฝันเห็นลูกชาย ว่าสุขสบายดีอยู่ในบ้านหลังใหญ่ที่ใสมาก ดูหน้าตามีความสุข ลูกก็ได้แต่คิดว่าขอให้เป็นความจริงเถอะขอลูกชายมีความสุขจริงๆในหัวใจของแม่เห็นไหมจ๊ะ เสียลูกชายสุดที่รักไปยังไม่ถึงเดือน ขณะที่กำลังจะตักบาตรอยู่หน้าบ้านก็มีคนร้ายมากระตุกสร้อยหนัก5 บาท ที่คล้องลูกไป ลูกเสียดายพระมหาสิริราชธาตุกรอบพญานาคที่ติดไปกับสร้อยมากๆเพราะตั้งแต่ได้รับมาลูกก็ติดตัวตลอดเวลา คุณพ่อลูกเป็นชาวสวนผลไม้จังหวัดสมุทรสงคราม ท่านเป็นคนใจดีไม่เคยดุด่าลูกแต่ท่านชอบดื่มเหล้ามาก วันหนึ่งขณะที่ลูกอายุได้7 ขวบ ท่านขึ้นไปซ่อมหลังคาบ้าน แล้วพลัดตกลงมาหลังจากนั้นก็เจ็บออดออดแอดแอดเรื่อยมา ท่านไม่ได้ไปหาหมอเลย เพราะตอนนั้นรัฐบาลไม่ได้สนับสนุนค่ารักษาพยาบาล30 บาท ว่าไม่มีเงินก็ไม่ได้ไปหาหมอ ต่อมาไม่นานท่านก็เสียชีวิตลง ทิ้งให้คุณแม่และลูกทั้ง10 คน ที่ยังเล็กอยู่เผชิญชะตากรรมกันตามลำพัง แม่เป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งและอดทน ชอบทำบุญทำทานตามประเพณี ใจดีและก็ใจเย็นเย็นก็สู่วัยชราแล้วท่านหกล้มในห้องน้ำกระดูกสะโพกหัก แล้วก็ได้ผ่าตัดกลับมาอยู่ที่บ้านได้ไม่ถึงเดือน แผลแตกและเสียชีวิตในปี 2530อายุได้76 ปี ตั้งแต่เด็กจนโต ลูกมักจะมีเรื่องเกี่ยวกับทรงเจ้าเข้าผีอยู่เสมอเช่น รู้จักร่างทรงที่ชื่อป้าบุญล้อม นับถือมาตั้งแต่จำความได้ เป็นร่างทรงที่ทำนายเหตุการณ์ได้แม่นเคราะห์หามยามร้ายก็ได้พึ่งพามาโดยตลอด ลูกรู้สึกว่าตัวเองตกอยู่ในโลกของเจ้าพ่อเจ้าแม่มานานแล้ว จนบางครั้งทำให้หลงไปว่าท่านเหล่านั้นก็ช่วยเหลือเราได้บ้างเหมือนกันนะ แต่ว่าเมื่อเข้าวัดแล้วลูกก็อยากจะถือพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งสูงสุดแต่ด้วยความคุ้น เวลามีปัญหาชีวิตลูกก็มักจะแสวงหาที่พึ่ง ลูกจึงหันกลับไปพึ่งร่างทรงองค์เจ้าเหมือนเดิม แต่ลูกอยากสร้างบารมีติดตามพระเดชคุณหลวงพ่อไปทุกภพทุกชาติ ภพชาติต่อไปขอมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งอย่างเดียวก็พอเจ้าค่ะ คำถาม ทำไมลูกชายลูกจึงไม่ได้แต่งงาน เขาทำกรรมอะไรมา จึงอายุสั้น ทำไมเป็นห่วงเขาจังเลย และถูกแฮนด์รถทิ่มเข้าไปในปากกระเทือนก้านสมองจนเสียชีวิตในที่สุด บุญที่ลูกได้สร้างเขาหลังจากผ่าตัด และได้กระซิบข้างหูบอกเขา เรียกเขาบ่อยๆเขารับทราบและรับบุญได้บ้างไหมคะ เมื่อลาโลกแล้วลูกชายไปอยู่ในภพภูมิใดได้รับบุญสร้างเสาแก้ว สร้างองค์พระเลี้ยงพระหมื่นวัดที่ครอบครัวที่ไปให้หรือไม่ เขาฝากข้อความใดมาถึงพ่อแม่และน้องๆอย่างไรบ้าง ลูกชายมาเข้าฝันพ่อเขาจริงหรือไม่ และทำไมไม่มาเข้าฝันตัวลูกบ้างคะ พ่อกับแม่ของลูกละโลกแล้วไปอยู่ณภพภูมิใด ลูกหลานได้สร้างพระภายในท่านทั้งสองท่านได้รับบุญนี้หรือไม่มีข้อความอะไรฝากบอกมาถึงลูกหลานบ้าง เหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นที่บ้านในจังหวัดอุบล เกิดจากสาเหตุใด ที่มีชายร่างใหญ่ ผิวดำนะ จะแก้ไขอย่างไรพวกเราจึงจะอยู่อย่างไม่ต้องหวาดกลัว พญาหงสวรรค์มีจริงหรือไม่ ได้รับบุญที่ลูกสร้างพระให้หรือไม่เจ้าคะ หวาดกลัวนี่แก้ได้อย่างเดียวนั่นแหละคือไม่กลัว ทำไมตั้งแต่เด็กจนโต เรามีความผูกพันกับเจ้าพ่อเจ้าแม่และทุกครั้ง ที่มีปัญหามักจะมีความรู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นที่พึ่งให้เราได้ เราวิบากกรรมเช่นไรจึงถูกคนร้ายฉกทอง5 บาทจากคอไปง่ายๆมันก็ถูกเส้นได้ เอ้า พระอยากจะไปโปรดท่านท่านอย่าไปโปรดเขา แล้วลูกจะได้พระมหาสิริราชธาตุกลับคืนมาไหมคะ ทำไมบางคนยังได้คืนและบางคนก็ไม่ได้คืนคะ เหตุการณ์ที่เครื่องสำอางถูกนำมากระจายและมีฝีมือของคุณแคแสดหรือไม่คะ ตอนนี้คุณแคแสดเขาไปอยู่ที่ไหนแล้วคะ อาชีพพนาวัฒน์ มีคนอาชีพแบบคุณแคแสดหรือไม่คะ อาจจะ ลูกทำบุญอะไรมาจึงเป็นคนมีนิสัยสนุกสนานร่าเริงอารมณ์ดี ไม่ต้องทำงานหนัก แต่ก็ไม่สามารถทำบุญใหญ่ๆได้อย่างที่ใจอยากจะทำ เพราะสามีเป็นคนอนุมัติค่าใช้จ่ายทุกเดือน ใช่เลยอย่างเงี้ย <laughs> ทำไมลูกจะมีสามีที่ใจชู้มากๆ เอ้า พ่อบ้านก็มีเสน่ห์นะ แต่ก็สามารถอยู่ด้วยกันมาจนแก่เฒ่า เกิดชาติต่อไปจะเจอกันอีกหรือไม่ สามีของลูกเคยสร้างบุญกับหมู่คณะหรือไม่ ทำอย่างไรเขาจึงจะลดความหวงแหนในทรัพย์ และมาสร้างบุญกับหมู่คณะเต็มที่คะ ลูกพี่สาวและครอบครัวหลานสาวเคยสร้างบารมีร่วมกับมันอย่างไร ทำไมชาตินี้มีแต่เราสองคนพี่น้องในครอบครัวที่ได้เข้าวัด หลับตาฝันเป็นตุเป็นตาตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปารัมปรากันจ้ะ ลูกชายยังไม่ได้แต่งงาน ทั้งที่อายุเยอะแล้วเพราะ เป็นคนชอบใช้ชีวิตอิสระจ้ะ ไม่อยากจะมีพันธะผูกพันกับใคร ยังไม่เจอคนที่ถูกใจด้วย แล้วก็รักแม่จังเลย อายุสั้นประสบอุบัติเหตุแฮนด์รถทิ่มเข้าไปในปาก กระเทือนก้านสมองและเสียชีวิตในที่สุดเพราะ กรรมในอดีตชาติชาติหนึ่งได้เคยเป็นนักเลงรับจ้าง ดักทำร้ายคน ที่มีคนมาว่าจ้าง จนบางคนถึงขนาดตายดังนี้หลายครั้ง แต่ว่าต่างกรรมต่างวาระกันนำมารวมส่งผล ตายแล้วได้จิตที่ผ่องใสปานกลางจากบุญที่แม่ทำให้ก่อนตาย จึงทำให้ไปเกิดเป็นเทพบุตรสายคนธรรพ์ชั้นดีบนสวรรค์ นี่ ฉันจตุมหาราชิกา แบบหลับแล้วตื่นขึ้นจึงไม่ได้มาวนเวียนอยู่ และไม่ได้มาเข้าฝันใครเลย ตอนก่อนตายก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่อง ที่ตัวลูกบอกให้เขารับรู้เรื่องบุญจ้ะ ได้รับบุญทั้งบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็ทำให้มีทิพยสมบัติเพิ่มขึ้นจ้ะ ตอนนี้กำลังนั่งยิ้มด้วยความเบิกบานนี่ดีสีตีเป่า ได้ฝากข้อความมาว่า ขอบคุณครับแม่ ที่แม่ทำบุญให้ และได้รับบุญทุกบุญที่อุทิศไปให้ตอนนี้มีความสุขสบายดีมากเลยจ้า พ่อลูกตายแล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่ นำพาตัวไปยมโลกของมหานรกขุมห้าด้วยกรรมดื่มสุราเป็นอาจิน ที่ไม่ไปมหานรกขุมห้า ไปแค่ยมโลกนะเพราะบุญที่ทำตามประเพณีอยู่บ้าง มาอุ้มเอาไว้เห็นไหมจ๊ะบุญนี้เราต้องทำเอาไว้ ตอนนี้กำลังโดนกรอกน้ำทองแดงร้อนอยู่ มีความทุกข์ทรมานมากอยากพ้นทุกข์จากตรงนี้ อยากได้บุญมากกว่านี้ บุญที่ไปให้ก็ได้รับแต่ยังไม่พอพ้นจากยมโลกจ้ะ แม่ลูกตายแล้วก็ได้ไปอยู่ดาวดึงส์เฟส3เป็นเทพธิดาสุดสวยมีวิมานทองแต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนัก ด้วยบุญที่ทำไว้ในพระพุทธศาสนาตลอดเรื่อยมาตามประเพณีนำมาส่งผลจ้ะ แต่รับบุญที่ไปให้แล้วก็ทำให้มีทิพยสมบัติเพิ่มขึ้น กำลังนั่งยิ้มไปยิ้มมาอย่างมีความสุข แล้วบอกว่าได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วจ้า เหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นที่บ้านในจังหวัดอุบลราชธานีนั้น ก็เกิดจากมีภูมิเทวาสายยักษ์ ได้อาศัยอยู่ที่บ้านหลังนั้นจ้ะ เขาต้องการมาหยอกสามีเล่น ไปเอ็นดู ในขณะที่อายตนะตรงกันกับสามีในช่วงที่ใจละเอียดระดับเดียวกัน แต่เขาไม่ได้ตั้งใจจะมาทำอะไรนะจ๊ะ แค่หยอกเล่น เพราะว่าหาเพื่อนเล่นมานานแล้ว จึงไม่ต้องไปหวาดกลัวอะไรให้ทำบุญอุทิศ ไปให้เขาบ่อยๆแล้ว สิ่งเหล่านี้ก็จะหมดไปเองจ้าเพราะเขาก็จะหมดอารมณ์หยอกล้อ พอได้รับบุญมากๆเขาก็ จะขอบคุณเนี่ย แล้วก็หมดอารมณ์ไปเลย ที่จะหยอกล้อ ตรงบริเวณที่ตั้งศาลทรงไทยมีกายละเอียดอยู่จริงๆเนี่ยคือภูมิเทวาสายยักษ์ดังกล่าวเนี่ย ได้รับบุญที่ไปให้แล้วก็ทำให้สภาพก็ดีขึ้นจ้ะ ตั้งแต่เด็กจนโตลูกผูกพันกับเจ้าพ่อเจ้าแม่เพราะ ในอดีต ลูกนับถือผีทรงเจ้าสิงมาเยอะ เชื้อนี้ยังติดมาน่ะ จึงทำให้มาอยู่ในวงจรที่นับถือเจ้าทรงผีสิงในปัจจุบันนี้จ้ะ และทุกครั้งที่ประสบปัญหามันจะคิดว่าสิ่งนี้เป็นที่พึ่งเพราะ เชื่อถือเรื่องนี้มาเหล่านี้มานานหลายชาติทีเดียวเลย มันไม่เกิดประโยชน์อะไรหรอกจ้า ที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงมีแค่พระรัตนตรัยเท่านั้นแหละ ไอ้หักดิบซะจะได้ไม่พลัดจากหมู่คณะจ้ะ ลูกถูกคนร้ายกระตุกทองห้อยคอ5 บาทอย่างง่ายๆเพราะ เป็นเศษกรรมเล็กๆในอดีตตอนเป็นเด็ก ชอบไปขโมยผลไม้ในสวนของชาวบ้าน แค่เอามากินเล่นนะ สนุกสนุก ก็มาส่งผลให้ ขโมยก็ขโมยไปเล่นๆมั่ง ถ้าลูกอยากได้คืนอยากได้องค์พระคืนจะได้กับผู้อื่นที่ได้คืน ก็ให้ทำใจใสๆอธิษฐานจิตนึกถึงท่านบ่อยๆผูกสมัครรักใคร่ในท่าน จนเห็นท่านอยู่ที่กลางกายชัดใสแจ่มทุกวันเลย สักวันหนึ่งท่านก็จะเสด็จกลับมาเองให้ทำใจมุ่งมั่นให้ดีจ้ะ เหตุการณ์ที่เครื่องสำอางถูกทำให้กระจายเล่น เพราะ คุณแคแสดจริงๆแหละ จะมาเป็นกัลยาณมิตรให้ลูกได้รักษาศีลแปดดังที่ได้ตั้งใจขึ้นมาปฏิบัติธรรม เพื่อจะได้บุญเยอะๆจ้ะ เธอจึงได้มาเล่นเครื่องสำอางดังกล่าว อีกทั้งลูกก็เป็นคน alert เป็นที่ถูกอกถูกใจของเขา เพราะลูกมีเชื้อผีผี ผีผี หลังจาก ที่เคยนับถือติดตัวมาเจ้า เชื้อนี้ก็เลยดึงดูดเข้ามาง่าย ตอนนี้คุณแคแสก็อยู่ที่เดิมแล้วจ้ะ แต่ตอนนี้ไม่ต้องตอนนี้ มีบ้านเป็นของตนเองแล้ว พอได้รับบุญเนี่ย เป็นภูมิเทวา เนี่ย ที่พนาวัดมีไม่มีจ๊ะมีแบบคุณแคแสไหมจ๊ะ ตอนนี้ยังไม่มีจ้ะ <laughs> ลูกเป็นคนมีอารมณ์สนุกสนานร่าเริงอารมณ์ดีไม่ต้องทำงานหนัก แต่ไม่สามารถทำบุญใหญ่ได้ดังที่ตั้งใจเพราะสามีอนุมัติค่าใช้จ่ายประจำเดือนเท่านั้น เพราะว่าเป็นคนที่มีอัธยาศัย ดังนี้จ้ะ ข้ามชาติมาเลย คือ ชอบอนุโมทนาบุญที่คนอื่นเขาทำ แต่ตัวนั้นไม่ค่อยจะได้ทำหรอกนะ และเมื่ออนุโมทนาบุญแล้วก็อธิษฐานจิตว่าสาธุขอให้บุญบันดาลในชีวิตมีความสะดวกสบายไม่ต้องทำงานหนัก ชาตินี้จึงไม่ต้องทำงานหนัก ชาตินี้จึงได้สมบัติตามกำลังบุญ ที่อนุโมทนาและก็ตามที่อธิษฐานเอาไว้จ้ะ ลูกมีสามีเจ้าชู้มากๆแต่ก็สามารถอยู่ด้วยกันมาจนแก่เฒ่าได้ เพราะเศษกรรมเจ้าชู้ในอดีตของลูกก็แหละในสมัยที่เป็นผู้ชาย ที่ลูกมีความเจ้าชู้มาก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  เพราะสนุกร่าเริงอารมณ์ดีนี่แหละจ้ะ แต่ก็ถึงจะเจ้าชู้อย่างไรก็ไม่ทอดทิ้งภรรยาและหลวงได้อยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่า ชาติปัจจุบันก็เป็นภาพในอดีตของลูกแหละจ้ะ ชาติต่อไปก็มีสิทธิ์เจอกัน เพราะอะไร เพราะเหตุผลก็คือลูกเอาปัจจัยของเขามาทำบุญเนี่ย แม้เขาไม่เอาญาติก็ตาม เขาก็มีส่วนแห่งบุญนี้ มีสิทธิ์แต่บัต ทั้งนี้ทั้งนั้น จะเซตโปรแกรมนี้ก็ขึ้นอยู่การอธิษฐานจิตของลูก แต่อยากจะเจอก็เจอ ถ้าอยากให้เจอแล้วให้เธอดีกว่านี้ก็จะเจออย่างนั้น หรือไม่อยากเจอก็ไม่เจอ หรือเจอกันแล้วไม่เป็นสามีภรรยากันก็ได้ ขอแค่เกื้อกูลช่วยเหลือกัน หรืออะไรที่นอกเหนือจากนี้ก็แล้วแต่ลูกจะเลือกเซตโปรแกรมเอา อธิษฐานจิตเอา สามีของลูกก็เคยสร้างบุญกับหมู่คณะมาแบบกองเสบียงประเภททำเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ไม่ได้ทำบุญใหญ่จ้ะ ลูกต้องหากัลยาณมิตรให้สามีเพราะถ้าลูกพูดเดี๋ยวถึงจะพูดเก่งแค่ไหน เขาก็ไม่ค่อยจะฟังเท่าไหร่ เอาคนอื่นไปพูดแทน ให้เป็นคนที่สามีเชื่อถือ อีกทั้งทุกครั้งที่ทำบุญก็ให้ลงชื่อสามีด้วย และอธิษฐานจิตว่าสาธุขอให้สามีได้มาสร้างบุญใหญ่กับหมู่คณะจ้ะ นี่ทำอย่างเงี้ยบ่อยๆลูกพี่สาวและครอบครัวหลานสาวเคยสร้างบารมีร่วมกันมา โดยเคยเป็นกัลยาณมิตรให้กัน แล้วก็ชวนกันสร้างบุญร่วมกันจ้ะ ชาตินี้ลูกและพี่สาว ได้มาสร้างบุญกับหมู่คณะ เพราะว่ามีสายบุญร่วมกันมากับหมู่คณะ มากกว่าญาติพี่น้องจ้ะ ดังนั้น ต้องหาผู้ที่สามารถเป็นกัลยาณมิตร ให้กับครอบครัวญาติพี่น้อง ในทำนองเดียวกันไปทำหน้าที่แนะนำชักชวน มาสร้างบารมีกับหมู่คณะจ้ะ อีกทั้งเวลาลูกทำบุญทุกครั้งก็ให้อธิษฐานจิตว่า ขอให้บุญนี้บันดาลให้ญาติพี่น้องได้มาสร้างบุญ ร่วมกับหมู่คณะจ้ะ ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีให้เต็มที่ในทุกบุญ และอธิษฐานจิตตามที่ไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ที่ได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.